สบู่อยู่ในงาค่ะ
ลงอาบน้ำ
สาวสนม สบู่อยู่ในงาขามเด้อ ยาวาสบู่อยู่ในงาขาม
เดี๋ยวบางปาสิ
ก่อนไงบ่
ลงลง
ก่อนไง
มันลงลอย
ไม่ได้สูบจักเทื่อบ่ โตสับไว้ อ่า โตซ้ำซาก
เออ
อย่าลงเลิกได้เด้อยาเพิ่นว่าอย่าเหยียบเหยียบปลาเข็งนะ หอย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 จิกกี้ เขาได้มาหอยนี่นี่เขาได้มาหอยนี่ โอ้ยได้มาหอยเข้าไงเด้อ อะไรมาหอยเข้าไง
หอยนี่หอยนี่หอยนี่อยู่ใส่หอยนี่
พี่พี่อยู่ใต้งาก็ใต้นั่น
อ้าวเจอกันปีหน้าเด้อครับเด้อรำอ้อรำสะเอกรำผีฟ้านะครับเนาะ
อู้จะมีเสียงดีแต่เนาะก็มีแรงสิเข้าพรรษา สิได้เข้าพรรษาจะได้ยินเสียงดีเนาะ สาวสนมสมาเสียงดีแท้
ครับพอกันใหม่พี่หนานะครับรำอ้อตำบลเสียวโพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ